สมัยก่อนเมื่อเราเปิดเกมขึ้นมาเล่นเราจะเห็นอะไรบ้าง บางเกมก็มี intro เกริ่นเรื่องราวเบื้องต้นของเกม เกมไหนที่มีขนาดเล็กหน่อยก็จะเข้าหน้า main menu ของเกมเลย หลังจากนั้นเราก็อาจจะเข้าหน้า option ตั้งค่าตั้งปุ่มเล็กน้อย แล้วก็ไปที่ Game Start เพื่อเริ่มเกม ในยุคของ Famicom และ Super Famicom ที่ใช้ตลับเป็นสื่อบรรจุข้อมูลเกมนั้น พื้นที่ในตลับเกมทุกกิโลไบต์มีค่าดั่งทอง เกมส่วนใหญ่โดยเฉพาะเกมแนวลุยด่าน เมื่อเปิดเกมมาก็เข้าสู่หน้า main menu และเมื่อกด Game Start ก็เริ่มเกมเลยทว่าบางเกมผู้พัฒนาเลือกที่จะลงแรงเพิ่ม ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆลงไปเพื่อสร้างอารมณ์ร่วม เพื่อให้ Game Start มีความหมายมากขึ้น โดยการใส่ scenario หรือฉากอะไรสักอย่างลงไป ในมุมของการพัฒนาเกมสมัยนั้นแล้ว นี่นับว่าเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมาก เพราะฉากนี้จะใช้เพียงครั้งเดียวในเกมและยากที่จะนำไปใช้ซ้ำ การพัฒนาจึงมักไม่ใส่หรือตัดออกเพื่อลดภาระงานและต้นทุนค่าตลับเกม แต่สำหรับผู้เขียนแล้ว สิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่ทำให้บางเกมดูเท่ กลายเป็นที่จดจำและเมื่อโตขึ้นก็ถึงจะเข้าใจว่านี่คือความใส่ใจของผู้พัฒนาเกม ในคลิปนี้จึงจะขอเล่าถึง Game Start Scenario หรือฉากเริ่มเกม ในความทรงจำของตัวผู้เขียนเอง
หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ หรืออ่านต้นฉบับตัวหนังสือได้ที่ Facebook เพจบทความตามใจฉันตามลิงก์ใน description คลิปถูกใจโปรดสแกนเพื่อสนับสนุนค่ากาแฟแก่ผู้เขียน หรือรอสแกนได้อีกครั้งที่ท้ายคลิป
Game Start Scenario คืออะไร ในมุมมองของผู้เขียนแล้วมันคือฉากอะไรสักอย่างที่แสดงถึงการมาหรือการเข้าฉากของตัวละครผู้เล่น แล้วทันทีที่จบผู้เล่นก็สามารถควบคุมตัวละครได้ทันที โดยไม่มีการตัดฉากอะไรใด ๆ ฉากเริ่มเกมในความทรงจำครั้งแรกสุดที่ผู้เขียนจำได้นั้นก็คือ Super Contra ของเครื่อง Famicom ซึ่งเป็นภาคต่อของเกม Contra ออกวางตลาดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 1990 ใน Contra ภาคแรกนั้น เมื่อเริ่มเกมตัวละครของผู้เล่นก็จะปรากฏโดยกระโดดลงมาจากทางมุมซ้ายบนของจอ ซึ่งเรียบง่ายและก็เป็นฉากเริ่มเกมปกติในสมัยนั้น แต่ Super Contra จะต่างออกไป เมื่อเริ่มเกมก็จะเป็นฉากเฮลิคอปเตอร์ลอยอยู่ แล้วตัวละครผู้เล่นก็จะกระโดดโรยตัวลงมาจากฮอ พอถึงพื้นผู้เล่นก็สามารถควบคุมตัวละครได้ทันที โดยนี่คือคลิปฉาก Start Scenario สำหรับสมัยนี้มันอาจจะดูธรรมดา แต่ในยุคนั้นสำหรับผู้เขียนที่ยังเด็กมันเป็นอะไรที่เท่มาก ทำให้ตัวละครดูสมกับความที่เป็นหน่วยรบพิเศษขึ้นมา แม้แต่ Contra ภาค 3 The Alien War ในเครื่อง Super Famicom ที่ได้รับการยกให้เป็น Contra ภาคที่ดีที่สุดนั้นก็ยังไม่มีฉากเริ่มเกมแบบนี้ ในยุค Famicom ยังมีอีกเกมที่มีฉากเริ่มที่น่าสนใจโดยเฉพาะในเชิง programming เพราะมันสามารถใช้ซ้ำได้ และมีการใช้ฉากเริ่มนี้กับทุกฉากในเกม และยังคงใช้ในภาคต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน เกมที่ว่านั้นคือ Rockman หรือชื่อฉบับอินเตอร์ว่า Mega Man ผลิตโดยบริษัท Capcom โดยฉากเริ่มเกมของ Rockman นั้น เมื่อเริ่มเกมผู้เล่นจะต้องเลือกบอสที่จะสู้ แล้วก็จะตะลุยด่านเพื่อเข้าไปสู้กับบอสตัวนั้นที่ปลายทาง และนี่คือฉากเริ่มต้นเกมของ Rockman 1 ภาคแรกสุดของซีรีส์ จะเห็นว่าหน้าจอมีข้อความแจ้ง Ready ก่อนที่ตัวละครผู้เล่นจะถูก teleport ในรูปแบบของ beam เส้นเล็กๆ ลงมาในฉากคล้ายกับหนังไซไฟสมัยก่อนเช่น Star Trek และอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าฉากเริ่มเกมนี้ถูกใช้ในทุกการเริ่มด่านของเกม Rockman และยังคงถูกใช้มาในเกือบทุกภาคจนถึงปัจจุบัน โดยมีการปรับปรุงความสวยงามและรายละเอียดไปตามกาลเวลาและเทคโนโลยีสมัยนั้น กลายเป็นเอกลักษณ์ของเกมไป อย่างไรก็ตามมีครั้งหนึ่งที่พิเศษกว่าปกติ โดยตัวผู้เขียนนั้นพบใน Rockman ภาคที่ 7 บนเครื่อง Super Famicom และนี่คือฉากเริ่มต้น เห็นได้ว่าตัวละครถูก beam ส่งลงมาในฉากมืดๆ ก่อนที่ Rockman จะหันไปมองเมฆที่ค่อยๆ เปิดออกให้แสงจันทร์ส่องสว่างให้เห็นด่าน เท่าที่จำได้นี่เป็นครั้งเดียวในซีรีส์ Rockman ที่มีอะไรแบบนี้ ก่อนที่ต่อมาจะรู้ว่า Rockman X2 ก็มีเหมือนกัน แต่เนื่องจากสมัยนั้น Rockman X Series โดยเฉพาะ X2 และ X3 นั้นไม่สามารถเล่นได้บนหัวโปร ร้านเกมเลยไม่มีให้เล่น ฉากเริ่มเกมในความทรงจำของเครื่องตระกูล Famicom ที่เคยเล่นทั้งหมดมา ก็มีเพียง Super Contra และ Rockman เท่านั้นที่มีฉากเริ่มเกมแบบนี้ เมื่อเข้าสู่ยุค Super Famicom พอพื้นที่ความจุของตลับมีมากขึ้น ฉากเริ่มเกมก็เริ่มพบเห็นได้ง่ายขึ้น ทว่าตัวผู้เขียนในเวลานั้นมักจะเล่นเกมแนว RPG ทำให้ไม่ค่อยรู้ว่ามีเกมไหนที่มีฉากเริ่มเกมเจ๋งๆบ้าง เท่าที่นึกออกและจำได้ขึ้นใจมีเพียง 2 เกม เกมแรกคือ The Ninja Warriors บนเครื่อง Super Famicom ออกวางจำหน่ายครั้งแรกปี 1994 เรื่องราวคร่าวๆในเกมก็จะเล่าถึงกลุ่มต่อต้านรัฐบาลในประเทศเผด็จการแห่งหนึ่ง ที่พยายามจะสร้าง Terminator Ninja ใช่ครับ Terminator Ninja คือ Terminator แล้วสวมชุดนินจาเพื่อโค่นล้มรัฐบาล และเมื่อสร้างหุ่นสำเร็จ รัฐบาลกลับสืบรู้และบุกโรงงานผลิตได้ก่อนที่จะเริ่มทดสอบหุ่น กลุ่มต่อต้านจึงไม่มีทางเลือกต้องส่งหุ่นที่เพิ่งสร้างเสร็จออกรบจริงเลย ซึ่งเรื่องราวนี้ก็จะไปเชื่อมกับฉากเริ่มเกมตามในคลิป ในคลิปเราก็จะได้เห็นทหารรัฐบาลเข้าปิดล้อมอาคารของกลุ่มต่อต้าน ก่อนที่หุ่นยนต์สังหาร หรือตัวละครของผู้เล่นจะพังประตูออกมา แล้วเกมก็จะเริ่มต้น เป็นฉากเปิดเกมที่ส่วนตัวแล้วมองว่าเรียบง่ายแต่เท่ อีกเกมในยุค Super Famicom ที่มีฉากเริ่มเกมเจ๋งๆสำหรับผู้เขียนก็คือ R-Type 3 วางจำหน่ายครั้งแรกธันวาคม 1993 เมื่อเข้าเกมผู้เล่นจะต้องเลือก Force ซึ่งเป็นระบบอาวุธและป้องกันของยานอันเป็นเอกลักษณ์ประจำซีรีส์ R-Type ระหว่างที่กำลังเดินทางในโหมดความเร็วสูง โดยในภาคนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ ฉากเริ่มเกมจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากผู้เล่นเลือก Force เรียบร้อยแล้วตามในคลิป ในคลิปก็จะเห็นว่าฉากนั้นจะเริ่มต้นจากการแสดงภาพแกนพลังงาน จากนั้นก็จะซูมเอาออกมาทีละชั้น ตัวเครื่องยนต์ ตัวโครงยาน และสุดท้ายก็แสดงภาพยานที่ออกจากโหมดความเร็วสูง ค่อยๆ pan in เข้าฉากมา สำหรับสาย math หรือสายไซไฟแล้ว นี่นับว่าเป็นอะไรที่เท่มาก สิ่งที่น่าสนใจของฉากเริ่มเกมนี้คือ ด้วยข้อจำกัดของเครื่อง Super Famicom ในขณะนั้นแล้ว ฉากนี้ไม่ควรจะสร้างออกมาได้ แต่ Temtec ผู้สร้างเกม R-Type 3 กลับทำได้ ปัจจุบันมีโปรแกรมเมอร์หลายคนที่พยายามพัฒนาเกมบนเครื่อง Mega Drive หรือ Super Famicom เพื่อทดลองสร้างเกมบนระบบเก่าด้วยเทคนิคการเขียนโปรแกรมสมัยใหม่ แล้วดูว่าเกมจะก้าวหน้าได้อีกขนาดไหน ในกลุ่มนั้นก็มีโปรแกรมเมอร์ที่เขียนเกมบน Super Famicom บางส่วนที่ยังถกกันว่าฉากเริ่มเกมใน R-Type 3 นั้นถูกสร้างได้อย่างไร เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางยุค 90 เครื่องเกมคอนโซลสมัยนั้นก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ CD ในการบรรจุข้อมูลเกมแทน ฉาก Start Scenario หรือฉากเริ่มเกมก็ค่อยๆหายไปและแทนที่ด้วย Movie Cut Screen มากขึ้น เพราะ CD มีพื้นที่เก็บข้อมูลมากพอที่จะทำแบบนั้น แต่ก็ยังคงมีบางเกมที่มี Start Scenario ที่น่าสนใจ ในความทรงจำของผู้เขียนแล้วมีทั้งหมด 3 เกม ดังนี้ เกมแรกคือ Final Fantasy VII เป็น Final Fantasy ภาคที่ดังที่สุดในซีรีส์ ชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะในยุค 90 นั้นน่าจะรู้จักดี คงไม่ต้องท้าความอะไรมาก เรามาดูฉากเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โดยจะขอตัดคลิปในช่วงต้นบางส่วนที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ยาวราวๆ 40 วินาทีออกเพื่อให้กระชับขึ้น จากคลิปจะเห็นได้ว่าเมื่อเริ่มเกมมา ตัวเกมจะทำการแสดง Movie Cut Screen แสดงภาพสาวขายดอกไม้ แล้วก็ซูมเอาออกมาจนเห็นทั้งเมือง ขึ้นโลโก้ Final Fantasy VII จากนั้นก็ zoom in เข้าไปที่รถไฟขบวนหนึ่งที่กำลังวิ่งเข้าจอดสถานี พอรถไฟจอดนิ่งแล้ว ผู้พัฒนาก็ใช้เทคนิคตัดเข้าตัวเกมในฉากที่ทำไว้ ซึ่งเป็นฉากที่ตรงกับตัว movie ตอนจบพอดี แล้วก็ให้ตัวละครต่างๆ กระโดดออกมาจากรถไฟ เป็นฉากเริ่มเกมที่มั่นใจว่าเมื่อใครที่เคยเห็นครั้งแรกในสมัยนั้น ก็ว้าว เพราะแนบเนียนต่อเนื่องกับ Movie Cut Screen ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เกมที่ 2 คือ Thunder Force 5 เกมแนวยานยิง side-scroll shooting ชื่อดัง ผู้เขียนรู้จักเกมนี้จากภาคที่ 3 บนเครื่อง Mega Drive ฉากเริ่มเกมใน Thunder Force 5 นั้นมีทั้งหมด 2 ฉากเด่นๆ นั่นคือตอนเริ่มต้น stage ที่ 1 ซึ่งไม่มีอะไรมากนอกจากการเล่นมุมกล้องโชว์ตัวยานแบบเท่ๆ ฉากเริ่มเกมที่จะพูดถึงคือฉากรองสุดท้ายของเกม ซึ่งดูจากในคลิปเลยจะเข้าใจง่ายกว่า ครับ มันคือฉากเปลี่ยนหุ่น ไม่สิ เปลี่ยนยานต่างหาก คือสมัยนั้นน่ะนี่เป็นฉากที่นับว่าเท่มาก เพราะเกมยานยิงเนี่ยไม่เคยมีมุกเปลี่ยนยานเหมือนอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นในสมัยนั้น Thunder Force 5 คือเกมแรกอย่างน้อยในความทรงจำของผู้เขียน ที่เล่นมุกเปลี่ยนเครื่องใหม่เหมือนการ์ตูนหุ่นยนต์ญี่ปุ่น เกมสุดท้ายที่จะพูดถึงในยุค CD เกมก็คือ Einhander First and Only Side Scroll Shooting จากค่าย Squaresoft ซึ่งปัจจุบันควบรวมกับ Enix กลายเป็น Square Enix จุดเด่นของเกมนี้ก็คือเกมจะไม่มีการตัดภาพเปลี่ยนฉาก แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวเดียวกันต่อเนื่องไปเลยทำให้การเดินทางของยานที่ผู้เล่นควบคุมนั้นไหลลื่นเหมือนไม่ใช่เกมแต่เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือนี่เป็น side scroll shooting แนวยานยิงที่มีการเล่นมุมกล้องในระดับ gameplay เกือบตลอดทั้งเกมทำให้ภาพที่ออกมานั้นโดดเด่น มีความเป็น cinematic มากกว่าในเกมประเภทเดียวกันแม้กระทั่ง Thunder Force 5 เอง ฉากเริ่มเกมที่น่าจดจำในเกมนี้สำหรับตัวผู้เขียนแล้วคือ stage สุดท้ายของเกม ซึ่งเป็น time skip จากเรื่องราวใน stage ก่อนหน้า ที่เล่าถึงตัวเอกถูกฝ่ายเดียวกันหักหลังใช้เป็นเป้าซ้อมยิงด้วยกระสุนจริง จากยานของตัวเอกรุ่นผลิตจำนวนมากที่ติดตั้ง AI และนี่คือคลิป Start Scenario stage สุดท้ายของเกม
Received a telegram from Hyperion. You are committing a major act of treason. Remove your armament promptly, then surrender. Repeat. You are committing.
จะเห็นได้ว่าคอนเซปต์หลักนั้นคล้ายกับ Thunder Force 5 ที่ออกมาใกล้ๆกันมากก็คือขึ้นอวกาศไปตบ Last Boss แต่อารมณ์จะต่างกัน Thunder Force 5 จะยาวกว่า เน้นความเท่ อารมณ์การ์ตูนหุ่นยนต์พิทักษ์โลก แต่ Einhander จะสั้นและกระชับอารมณ์แบบ
เข้าใจหน่อยเถอะ นี่มันแค่ธุรกิจนะ ไม่ได้แค้นส่วนตัว
แต่ฉันแค้นแกส่วนตัว
อ้อถ้าสังเกตผู้สร้างมีการเปลี่ยนกราฟิกตัวยาน ส่วนท่อขับดันจาก Jet Thruster สำหรับใช้ในชั้นบรรยากาศ เป็น Rocket Thruster สำหรับใช้ในอวกาศด้วย แอบงานละเอียดเหมือนกัน และนั่นคือเกม Start Scenario ฉากเริ่มเกมในความทรงจำของตัวผู้เขียน อย่างไรก็ตาม ฉากเริ่มเกมที่ผู้เขียนชอบที่สุดนั้น ผู้เขียนเพิ่งมาพบเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนี่เอง แถมไม่ใช่บนเครื่อง Super Famicom หรือ PlayStation 1 ด้วย แต่เป็นเกมจากเครื่อง Mega Drive เป็นฉากจากเกม Contra Hard Corps วางจำหน่ายครั้งแรกสิงหาคม 1994 หรือหลัง Contra 3 ออก 2 ปีสำหรับคนที่เคยเล่น Contra 3 มาก่อนน่าจะรู้ว่าเกมนะเอก Contra ในสมัยนั้นระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดไหน Contra Hard Corps เองก็ไม่ต่างกัน หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เมื่อผู้เล่นเลือกตัวละครแล้ว เรื่องราวก็จะเริ่มต้นด้วยเหตุวุ่นวายที่เกิดจากหุ่นยนต์ออกอาละวาดทำลายบ้านเมือง ผู้เล่นจึงถูกมอบหมายให้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ และนี่คือคลิปฉากเริ่มเกม ครับ ฉากเริ่มเกมของ Contra Hard Corps คือตัวละครของผู้เล่นขับรถหุ้มเกราะพุ่งเข้าฉากทะลวงฝูงหุ่นยนต์จนไปชนติดกับซากรถ แล้วตัวละครก็กระเด็นออกมาจากกระจกหน้า พอถึงพื้นก็พร้อมลุยทันที จาก0ถึง100เดือดได้ภายใน 5 วินาที และเดือดกว่านี้จนถึงปัจจุบันผู้เขียนก็ยังไม่เคยพบเจอ ครั้งแรกที่ผู้เขียนเห็นฉากนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าเกมนี้จะต้องไม่ธรรมดา และก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ใน Contra ทุกภาคที่เคยเล่นมา ส่วนตัวแล้ว Hard Corps คือภาคที่มันที่สุด เดือดที่สุด และสามารถเล่นซ้ำได้หลายรอบ เพราะมีระบบเลือก route เส้นทางเนื้อเรื่อง นี่ยังไม่รวมถึงฉากจบพิเศษที่นักพัฒนาใส่มาด้วย เป็นภาคที่เหมือนนักพัฒนาอัดอั้น และพอได้ไฟเขียวก็เอามันเข้าว่าปล่อยของรัวๆในภาคนี้ แม้ Contra Hard Corps จะไม่ประสบความสำเร็จนัก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ Contra 3 คะแนนรีวิวไปทางกลางๆ แต่สำหรับผู้เขียนแล้ว นี่คือเกมที่มีฉาก Start Scenario ที่สะใจที่สุดเท่าที่เคยเจอมา